เคครับนี่เป็นกล้องที่ลูกค้าได้รับไปนะครับ ก็มีตัวกล้องแบตเตอรี่ที่ชาร์จแบตนะครับ โอเควิธีชาร์จแบตเจ้าตัวนี้ก็ใส่ด้านนี้นะครับ นี่นะ ครับแล้วก็เลื่อนอันนี้นะครับ หนึ่งอันซ้ายอันขวาให้ตรงกับอันซ้ายอันขวานี่นะครับ เป็นการเช็คเปอร์เซ็นต์แบตนะครับ ถ้าลูกค้า จะชาร์จก็เอานี้ไปแล้วก็เสียบเข้าปลั๊กนะครับ ก็จะมีเปอร์เซ็นต์วิ่งนะ นะครับ จนร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ค้างไว้ก็เอาออกได้เลย คือแบตเต็มนะครับ โอเค วิธีเปิดฝานี้ก็เลื่อนนี้ออกนะครับปึ๊บ แล้วก็นี่นะครับ ใส่แบตด้านนี้นะ นี่นะครับ ดันตรงนี้เข้าไปนะครับ ปึ๊บนะถ้าลงล็อกมันจะมาล็อกพอดีนะ วิธีเอาเมมออกก็กดตรงนี้ นี่ครับ วิธีปิดฝาก็ปิดให้สนิทนะครับ กดให้สนิทแล้วค่อยดันเข้าไปนะ โอเค ปุ่มเปิดอยู่ด้านบนครับ ครับ เปิดแล้วกดโอเคนะครับ ตั้งเวลาตั้งเวลาให้เรียบร้อยนะ โอเค โอเคอันนี้ปุ่มชัตเตอร์นะครับ อยู่ด้านบนนะ ปุ่มชัตเตอร์นะ ก็กดชัตเตอร์ค้างไว้นะครับ นี่ครับ ให้มันเป็นสีเขียวนะ แล้วกดย้ำอีกทีหนึ่งมันก็จะถ่ายนะครับ ถ้าภาพจะคมชัดนะครับ ปุ่มซูมอยู่ด้านบนครับ เนี่ย ซูมเข้าครับ นี่ครับ ซูมออกครับ ดูรูปภาพ ถ่ายรูปภาพ โอเค ส่วนแฟลชนะครับ ก็ตรงนี้นะครับ ครับ ตอนแรกอยู่นี้นะ กดเลื่อนลงมานะ นี่ แฟลช auto มันครับ เปิดแฟลช ถ่ายดูโดยแบบเปิดแฟลชนะครับ แฟลชออกปกตินะครับ โอเค อันนี้ตั้งเวลาถ่ายภาพนะ โอเค อันนี้ก็ลองไปเล่นเอานะครับ นี่นะ อันนี้ถ้าไม่อยากได้ความละเอียดมากก็ลดมาได้นะครับ นี่ มันก็จะภาพชัดน้อยลงนะ มันก็จะดูเก่าๆอะไรอย่างนี้ ตัวนี้เป็นโหมดนะครับ อันนี้มีโหมดให้เลือกเล่นเยอะมากของ Casio นะ นะครับ ลูกค้าลองเล่นดูนะ ถ้าถ่ายวิดีโอเรียกอันนี้นะครับ ซูมได้ด้วยนะครับ บางตัวซูมไม่ได้นะ โอเค กดทีมไปกำทึกนะครับ เปลี่ยนโหมด กลับมาเป็นถ่ายภาพ นี่พอใครใช้โหมดนี้แล้วก็เปิดแฟลชนะครับ อันนี้เป็นปุ่มเมนูนะ โอเค ขอ format mem ก่อนนะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะ ไม่มีอะไรมากครับเจ้าตัวนี้ โอเคครับ